สวัสดีครับในขณะที่ความก้าวหน้าทางด้านขีปนาวุธพัฒนาขึ้นไปนะครับมีความแม่นยำเนี่ยสูงขึ้นหรือว่าระเบิดทิ้งบอมจากเครื่องบินรบนะครับจะทะลุทะลวงได้ดีแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าต้นทุนการใช้งานนี่สูงมากนะครับและบางครั้งเนี่ยก็ไม่บรรลุเป้าหมายทั้งหมดได้โดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามที่เป็นบุคคลหรือว่ายานพาหนะขนาดเล็กนะครับการใช้ทหารราบก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับยิ่งมีพาหนะที่จะพาเข้าสู่สนามรบได้เร็วแล้วก็สามารถปกป้องทหารได้ก็มีความสำคัญนะครับรถหุ้มเกราะรถถังจึงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะรถถังนะครับเป็นยุทโธปกรณ์ที่สามารถตัดสินทิศทางของสงครามในการยึดครองพื้นที่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับปัจจุบันรถถังก็พัฒนาไปเป็นยุคที่ 4 แล้วละครับอย่างเช่น K2 Black Panther ของเกาหลีใต้แล้วก็ T-14 Armata ของรัสเซียนะครับรวมทั้งการอัปเกรดรถถังยุคก่อนๆขึ้นมาอีกมากมายความแตกต่างของรถถังฝั่งสหรัฐอเมริกากับนาโต้แล้วก็รัสเซียกับจีนก็คือขนาดของปืนหลักนั่นเองนะครับฝั่งสหรัฐอเมริกานาโต้แล้วก็พันธมิตรเนี่ยจะใช้ปืน 120 มิลลิเมตรเป็นมาตรฐานส่วนรัสเซียจีนแล้วก็พันธมิตรนะครับก็จะเป็น 130 มิลลิเมตรใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับทั้ง 120 มิลลิเมตรกับ 130 มิลลิเมตรก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปนั่นแหละครับแน่นอนว่าใหญ่กว่าอย่าง 130 มิลลิเมตรเนี่ยแรงกว่าแต่อาจจะบรรจุได้น้อยหรือว่ากระสุนราคาแพงกว่าไม่ทราบนะครับ 120 มิลลิเมตรเร็วกว่าแม่นกว่าแน่นอนแล้วครับทำให้สหรัฐอเมริกาและก็ชาตินาโต้เนี่ยเลือก 120 มิลลิเมตรเป็นมาตรฐาน แต่ขนาดของปืนหลักรถถังก็มีหลายขนาดเหมือนกันนะครับทั้ง 140 มิลลิเมตรและก็ 150 มิลลิเมตรล่าสุด Rheinmetall ผู้ผลิตจากเยอรมันนะครับเปิดตัว MBT หรือว่า Main Battle Tank ก็คือรถถังหลักนั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับปืน 130 มิลลิเมตรอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นคนละคันกับรถถังที่เยอรมันกับฝรั่งเศสร่วมกันผลิตด้วยนะครับการเพิ่มขนาดของปืนเนี่ยเป็น 130 มิลลิเมตรก็จะไปเท่ากับรถถังของรัสเซียนะครับที่ส่งไปประชิดชายแดนยุโรปอย่าง T-90 Breakthrough อันนี้เตรียมชนกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโดยในวันที่ 31 กรกฎาคม 2020 นะครับ Rheinmetall ได้ปล่อยวิดีโอรถถังใหม่ตระกูล Leopard นะครับที่ติดตั้งเกราะใหม่มาพร้อมกับปืน 130 มิลลิเมตร Smooth Bore หรือว่าลำกล้องเรียบนั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถถังที่พัฒนาขึ้นมาด้วยระบบการป้องกันที่ซับซ้อนขึ้นเพื่อป้องกันภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันแน่นไปด้วยเทคโนโลยีรวมถึงการโหลดกระสุนอัตโนมัติเป็นรถถังรุ่นล่าสุดของ Rheinmetall แต่ว่าดูเหมือนว่าจะสร้างมาจากพื้นฐานของรถถังอังกฤษนะครับอย่าง Challenger 2 จากรูปร่างภายนอกมีการออกแบบตัวถังใหม่นะครับกับป้อมปืนใหม่แต่ว่าเกราะเนี่ยยังเหมือนกับ Leopard 2 อยู่นะครับแต่สิ่งที่แปลกตาก็คือปืน 130 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันไปเหมือนกับรถถังของอังกฤษที่มาแสดงในงานของ International Defense Exhibition ในปีที่แล้วนั่นเองนะครับ การพัฒนาปืนมาเป็น 130 มิลลิเมตร L51 นะครับ เพื่อมาตอบโต้ยานเกราะของรัสเซียรุ่นใหม่อย่าง T-14 Armata โดย Rheinmetall มีการทดลองมาตั้งแต่ปี 2558 แล้วละครับ นอกจากรถถังรุ่นใหม่แล้วเนี่ย ยังมีแผนอัปเกรดรถถัง Leopard 2 นะครับ ที่ใช้อยู่ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยให้มาใช้ปืน 130 มิลลิเมตรจากเดิมนี่ใช้ 120 มิลลิเมตรนะครับ ปืนใหม่ 130 มิลลิเมตรหรือว่า L51 นะครับ มีน้ำหนัก 3 ตันทีเดียวหรือว่า 3,000 กิโลกรัม อันนี้ไม่รวมอุปกรณ์ยึดนะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 6,630 มิลลิเมตรหรือว่า 6.63 เมตรทีเดียวนะครับ มีพลังในการยิงเนี่ยเพิ่มขึ้น มีความสามารถในการเจาะเกราะอีก 50% นะครับ นอกจากนั้น Rheinmetall กำลังพัฒนากระสุนเจาะเกราะชนิดใหม่อยู่นะครับ หรือว่า APFSDS หรือว่า Armor Piercing Fin Stabilized Cladding Sobat นะครับ ที่สามารถเจาะเกราะได้ 130 มิลลิเมตรหรือว่า 13 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ทำจากโลหะทังสเตน มาพร้อมกับปลอกกระสุนชนิดใหม่แล้วก็ดินขับใหม่ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะพัฒนากระสุน HEAB นะครับหรือว่า High Explosive Air Bursting นะครับก็คือกระสุนระเบิดแรงสูงขนาด 130 มิลลิเมตรมาแทนรุ่นเก่าขนาด 120 มิลลิเมตรด้วยนะครับทางบริษัทคาดว่าจะเป็นที่ต้องการสูงแน่ๆนะครับโดยปืนใหม่ 130 มิลลิเมตรนะครับกระสุนใหม่นี้จะสามารถจัดการกับ T-14 Armata T-15 ก็ไม่เหลือนะครับหักคอ T-90 นี่จิ้มเกลือไม่ให้เหลือยานเกาะล้อยางนะครับ การเพิ่มขนาดปืนเป็น 130 มิลลิเมตรเท่ากันกับรัสเซียเป็นความพยายามของเยอรมันนะครับที่จะต้านทานรถถังของรัสเซียที่มีปืน 130 มิลลิเมตรอยู่แล้วนะครับและประเทศนาโต้ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ MBT หรือว่า Main Battle Tank เนี่ยเป็น Leopard อยู่แล้วนะครับอัปเกรดนี้ไม่ยากเลยนะครับต้องดูว่า Challenger ของอังกฤษเอาด้วยไหม Abrams ของสหรัฐเอาไหมปืน 130 มิลลิเมตรนะครับถ้าเปลี่ยนหมดนี้น่าสนใจมากก็น่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับมาแบบนี้แอดมินกลัวว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยจะอัพไปเป็น 140 ถึง 150 มิลลิเมตรรอก่อนนะสิครับ